สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวในกระแสกันต่อ พันตำรวจเอกทวียอมรับจำข้อมูลสับสนหลังแถลงปมการเสียชีวิตอดีตผู้กำกับโจ้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันนี้ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม แถลงข่าวชี้แจงเรื่องการเสียชีวิตของพันตำรวจเอกทิติสารหรืออดีตผู้กำกับโจ้ อีกครั้ง แต่มีช่วงหนึ่งที่ให้ข้อมูลที่น่าสงสัยเรื่องผู้ต้องขังที่อยู่ใกล้ห้องขังของอดีตผู้กำกับโจ้ว่าเป็นผู้หญิงมีประจำเดือน พันตำรวจเอกทวีให้สัมภาษณ์อธิบายเรื่องห้องขังที่ควบคุมอดีตผู้กำกับโจ้ว่า ห้องที่อดีตผู้กำกับโจ้นอนอย่าเรียกว่าห้องขังเดี่ยว ให้เรียกว่าห้องนอนเพราะตอนกลางวันอดีตผู้กำกับโจ้ออกไปทำกิจกรรมข้างนอกตามปกติ ญาติยังมาเยี่ยมได้แต่พอถึงเวลาต้องเข้าเรือนนอนก็จะมานอนที่ห้องนี้เท่านั้น ซึ่งห้องนี้จริงๆนอนได้ สี่ถึงห้า คนและวันนั้นห้องข้างๆห้องขังของอดีตผู้กำกับโจ้ยังมีผู้ต้องขังหญิงที่เป็นประจำเดือนอยู่ด้วย เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่า เป็นแดนผู้ต้องขังชายจะมีผู้หญิงได้อย่างไร พันตำรวจเอกทวีจึงตอบไปว่าผู้ต้องขังคนดังกล่าวเป็น แอล จี บี ที คิว ผู้สื่อข่าวจึงถามจี้ต่อว่า แม้จะเป็นสาวข้ามเพศแต่ก็ไม่สามารถมีประจำเดือนได้ทำให้เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ต้องเข้ามาขัด ขอให้หยุดถามในประเด็นนี้พันตำรวจเอกทวีจึงติงเจ้าหน้าที่คนดังกล่าวว่า อย่าไปขัดเขาก่อนจะออกตัวว่าตัวท่านเองอาจจะจำข้อมูลสับสน ขณะที่เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาน้องสาวของอดีตผู้กำกับโจ้ก็ได้ยื่นหนังสือต่อพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เพื่อขอให้ตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด โดยเฉพาะการเสียชีวิตของอดีตผู้กำกับโจ้ภายในเรือนจำ พร้อมขอขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ให้การช่วยเหลือรู้สึกมั่นใจมากขึ้นหลังได้เข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ซึ่งพันตำรวจเอกทวีก็รับปากพร้อมย้ำว่าให้มั่นใจในคณะกรรมการชุดที่กำลังแต่งตั้งขึ้น เพราะมีผู้ตัวแทนจากหลายองค์กรที่จะเข้ามาร่วมตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จากนั้นน้องสาวของอดีตผู้กำกับโจ้ก็เดินทางกลับทันทีและไม่ได้ให้สัมภาษณ์ จากนั้นพันตำรวจเอกทวีชี้แจงข้อสงสัยของสังคม เรื่องการเสียชีวิตของอดีตผู้กำกับโจ้หลายประเด็นโดยเฉพาะห้องขังที่เกิดเหตุ ย้ำว่าห้องดังกล่าวไม่ใช่ห้องขังเดี่ยวแต่เป็นห้องนอนที่โดยปกติสามารถรองรับผู้ต้องขังได้ สี่ถึงห้า คนแต่อดีตผู้กำกับโจ้นอนคนเดียว และตอนกลางวันก็ยังสามารถไปร่วมกิจกรรมอื่นๆได้หมดและวันก่อนเกิดเหตุก็ยังได้เข้าเยี่ยมญาติด้วย ซึ่งปกติแล้วสิ่งที่ผู้ต้องขังในเรือนจำเรียกร้องมากที่สุดก็คือพื้นที่การนอนแต่ประเด็นที่เจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือล่าช้า เนื่องจากเรือนจำมีที่ประมาณหนึ่งร้อยไร่และต้องไปเอากุญแจที่อาคารด้านนอกกว่าจะมาถึงห้องขังจึงล่าช้า กรณีที่ครอบครัวอดีตผู้กำกับโจ้บอกว่ามีเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์โทรศัพท์ไปเจรจาให้ถอนฟ้องผู้คุมคดีทำร้ายร่างกายภายในเรือนจำแลกกับการปล่อยตัวอดีตผู้กำกับโจ้จากห้องขัง เรื่องนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบที่สำคัญการที่ผู้ต้องขังเสียชีวิตในเรือนจำถือเป็นความผิดวินัยร้ายแรงจะต้องสอบปากคำผู้คุมและเจ้าหน้าที่ที่เข้าปฏิบัติงานในขณะนั้นทั้งเรือนจำส่วนเรื่องที่เคยบอกว่าอดีตผู้กำกับโจ้มีอาการป่วยทางจิตเวช เป็นเรื่องที่เข้าใจผิดเพราะที่จริงแล้วแพทย์ยืนยันอดีตผู้กำกับโจ้แค่มีอาการวิตกกังวล ไม่ใช่อาการป่วยทางจิตเวช นอกจากนี้พันตำรวจเอกทวียังบอกด้วยว่าคดีนี้แยกเป็นสองส่วน คือคดีการเสียชีวิตและคดีมูลเหตุจูงใจที่นำไปสู่การเสียชีวิตและประเด็นที่ครอบครัวอดีตผู้กำกับโจ้ยังติดใจ กรมราชทัณฑ์ควรชี้แจงหลักฐานให้ครบถ้วนพร้อมยืนยันว่า แม้อดีตผู้กำกับโจ้จะเสียชีวิตแล้วแต่คดีอาญาก็ยังไม่สิ้นสุด เพราะผู้กระทำความผิดยังมีชีวิตอยู่จนกว่าจะหมดอายุความ โดยสามารถสอบสวนจากพยานหลักฐานอื่น เช่น พยานแวดล้อมกล้องวงจรปิดและพยานบุคคล ดังนั้นอธิบดีกรมราชทัณฑ์ควรอนุญาตให้นำกล้องวงจรปิดตัวเต็มที่ไม่ผ่านการตัดต่อมาเผยแพร่เพื่อคลายข้อสงสัยของครอบครัว ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ